เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นั่นเองกับ map Project Slayer โอเคครับในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำมือใหม่ละกันสำหรับการปั๊มเลเวลนะครับคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยผมเองก็ยังเลเวลไม่ตันเลยนะครับถ้าเลเวลตันตอนนี้จำไม่ผิดก็เลเวล225นะฮะค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเชียวนะตอนนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับวิธีทั้งหลายแหล่ที่ผมนำมา บอกในคลิปนี้นะครับเป็นวิธีที่ผมรวบรวมมาจากเด็กๆใน stream นะครับผม stream ด้วยนะครับทุกคนครับเวลา 18:30 น.นะฮะทุกวันเป็นต้นไปนะครับใครที่ว่างเนี่ยสามารถมารับชม stream ได้นะครับโอเคครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับวิธีการฟาร์มเลเวลแบบนี้จะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับผมจะแยกเป็นหัวข้อใหญ่เลยวิธีแรกครับก็คือการฟาร์มบอสการฟาร์มบอสบอสก็คือบอสทั่วไปใน map เลยนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่โลก2นะครับจุดที่แนะนำให้ฟาร์มนะครับก็คือจุดตรงนี้เลยนะครับ Warp City ฟาร์มตอนกลางคืนนะครับสำหรับจุดนี้นะเมื่อฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้คุณผู้ชมไปวนบอส tier 5นะครับถ้าคุณผู้ชมนั้นฟาร์มบอส tier 5ไหวด้วยการโซโล่นะก็แนะนำว่าวนบอส tier 5ก็จะดีกว่านะครับวนบอส tier 5เสร็จแล้วให้รับ quest นะครับทั้ง quest อีกาหรือว่าเป็น quest มูซันนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเล่น ฝั่งอสูรแบบผมนะครับก็รับ quest มูซันเนาะ Slayer ก็รับ quest อีกานะครับ quest พวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ EXP เยอะมากๆเลยนะครับยิ่งบอสเก่งนะครับยิ่ง quest ยาก EXP ที่จะได้หรือว่าผลตอบแทนที่จะได้เนี่ยมันก็เยอะไปด้วยนะครับฉะนั้นก็ดูด้วยละกันว่าเราไหวหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ไหวก็สามารถกด delete ได้นะครับก็จะไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะ quest ก็แค่หายไปนะครับรอ quest ใหม่ได้เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมส่วนใครที่แบบว่าไม่อยากรับ quest ก็สามารถฟาร์มปกติได้นะ EXP มันก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้จบไปแล้วนะสำหรับวิธีแรกนะครับวิธีแรกข้อดีก็คือเราจะได้ item ที่มัน drop จากกล่องด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีจัดๆเลยนะครับดีมากด้วยนะครับคุณผู้ชมต่อไปครับวิธีที่2ครับก็คือการทำ quest อีกานี้ผมพูดไปแล้วนะครับรวบรวมไปทีเดียวแล้วกับวิธีที่1นะข้ามไปเลยวิธีที่3ครับวิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็น best way นะฮะเป็นทางที่ดีที่สุดในการฟาร์มเลเวลณ patch ตอนนี้และ patch อนาคตนะครับคิดว่านะอัปเดตอนาคตวิธีนี้ก็น่าจะยังดีที่สุดนะครับนั่นก็คือการลง dungeon นั่นเองนะครับลง dungeon ยังไงไปดูครับวิธีการลง dungeon นะครับเราจะต้องไปยังหน้าเมนูก่อนนะครับถ้าอยู่ใน map แล้วก็กดตัว M ครับมันจะขึ้นเมนูแบบนี้ใช่ไหมกดออกไปเลยครับ Teleport back to menu ออกมาเลยจ้าผมแนะนำก่อนนะครับวิธีการลง dungeon เนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไหวนะยิ่งลงได้ไกลเนี่ย EXP ที่ได้ก็จะเยอะไปด้วยนะครับวิธีการเข้าไปที่หน้า dungeon นะครับก็แค่เลื่อนตรงนี้ลงมาให้เป็น hub นะครับแล้วก็กดไปเลย hub เนี่ยก็คือศูนย์รวมนะครับพวก PVP เอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยนะครับเยอะแยะมากมายเลย trade จริงๆก็อยู่ที่ hub ด้วยนะครับแล้วก็กดตรงนี้ขึ้นมาครับลูกศรแล้วก็อันนี้แหละครับให้ไปลง dungeon อันนี้นะครับจริงๆแล้วลงได้หลายคนนะครับ dungeon เนี่ยจริงๆมันได้ของที่แบบดีมากๆด้วยนะฮะคุณผู้ชม แนะนำเลยนะครับ ลงบ่อยๆ ก็จะดีนะครับ ทั้งได้ไอเทม ทั้งได้ EXP นะครับ ผมว่าลง dungeon นี่แหละ work ที่สุดแล้วนะครับสำหรับการฟาร์มเลเวลนะ และบอกก่อนนะครับ การลง dungeon แล้วอยากให้คุ้มที่สุดนะครับ ถ้าใครมีหินเหลือให้ซื้ออันนี้ด้วยนะครับ ซื้ออันนี้คุณผู้ชมกดตรงนี้ครับ use นะฮะ แล้วก็ซื้ออันนี้มันจะชื่อว่าคูณ 2 EXP นะครับ ซื้อไปด้วยนะครับ อยู่หน้านี้หรือเปล่านี่อยู่หน้า 2 นะครับ คูณ 2 EXP 15 นาทีนะครับ ซื้อไปด้วยนะครับคุณผู้ชม คุ้มมากๆเลยนะ ผมบอกก่อน ลง dungeon เสร็จปุ๊บก็ไปซื้อ XP นะครับ มันจะได้คูณด้วย โอเค ลง dungeon เนี่ยผมแนะนำว่าลงโหมดธรรมดาจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมลงแป๊บนึง จริงๆมนต์อสูรที่แนะนำนะครับ แนะนำเป็นมนต์อสูรประเภทที่มันมี skill iframe เยอะๆนะครับ อย่างเช่นไอซ์นะฮะ ไอซ์นี่ดีที่สุดแล้วนะครับในการลง dungeon ตอนนี้นะครับ ในฝั่งอสูรนะ อันนี้ผมเอามาผิดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมกะไว้ว่าจะเก็บแต้มสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปซื้อ EXP ให้ดูแค่นั้นพอครับเดี๋ยวผมจะทำให้ตัวเองตายเลยนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแลก EXP นะครับ เราใช้แค่ 25 point นะครับ point เราเนี่ยดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็ตามนั้นครับ เดี๋ยวผมทำให้ตัวเองตายก่อน ฮึบ โอเค ตายเลยครับ เมื่อตายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อย่ากด back to main menu นะครับ ให้กดตรงนี้ go to the shop นะครับ กดไป ด้านบนนี้นะครับก็จะมีdrop กล่องด้วยนะครับ ใครที่ลงไปได้เยอะๆ มันจะมีกล่องบนเนี้ยเต็มเลยนะครับ แล้วก็จะมีของในกล่องด้วย อย่าลืมมาเก็บกล่องด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการซื้อ XP นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ซื้อตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ก่อนจะซื้อนะครับ ถ้าใครมีหินเหลือนะ อย่างที่บอกไปนะครับ ซื้อคูณ 2 ให้เรียบร้อยด้วย มันจะได้เยอะมากๆเลยนะครับ ยิ่งแต้มเราเยอะ ยิ่งแลกได้เยอะนะครับ แลกครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ 25 point นะฮะ เดี๋ยวกดรอบหนึ่งผมแลกได้ 2 รอบนะ เดี๋ยวดูคุณผู้ชม TXP นะครับ นี่มันเพิ่มนิดนึง จริง ๆ แล้วเนี่ยลงรอบหนึ่งนะครับ ถ้าลงได้ประมาณ 10 นาที ก็จะได้ประมาณ 2,000 กว่าแต้มนะครับ ก็กดได้รัวๆเลยนะครับ แน่นอนว่าลงรอบหนึ่งอัพเลเวลแน่นอนนะครับคุณผู้ชม เป็น best way ที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการอัพเลเวลและลงที่เนี่ยมันได้ของที่ดีด้วยนะครับ พวกชุดโพล่านู่นนี่นั่นเอ่ยนะครับตะกงตะเกียงเอ่ยได้เยอะมากเลยนะครับตะเกียงอันนี้เนี่ยผมก็ได้จาก dungeon เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าลงคนเดียวไม่ไหวเนี่ยให้เพื่อนแบกก็ได้นะครับ โอเค ตามนั้นนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปที่เอาไว้สอนผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมครับฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆ ฝากกันกด sub ด้วยก็จะขอบคุณมากๆบ๊ายบายไปแล้วครับ